เออ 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 เดี๋ยวเราดีมากครับ เมื่อคืนบอลชนะ อะเมื่อคืนลิเวอร์พูลชนะเอซีมิลาน ถูกใจวะถูกใจใช่ไหมถูกใจหัวเราะดิ นึกว่าจะแพ้แล้วก็กลับมาชนะเฉยเลยนะเล่นโคตรดีเลยแต่โดนเขาตีเสมอแล้วก็โดนเขาแซง สุดท้ายดีก็กลับมาชนะได้นะใช่ไหมป้า ใช่ไหมครับ เออเออใช่ใช่ไหมใช่ไหม นึกว่าไม่รอดซะแล้วนะเออ โอ้ปีนี้เจอสายแข็งป๊อกเลยเนาะเนาะ ยังก็จะยังก็เจอแชมป์ทุกรายเดี๋ยวนัดสุดท้ายชิงแชมป์ได้แชมป์เลยอะไรเงี้ยนะ ใช่ไหม คิดว่างานฟ้า ปีนี้เราจะกลับมาทวงแชมป์ได้ไหมครับ ได้ไหมครับพยายามนะ เทพโอโอโอริกี้เก็บอีกแล้วกองหน้าเราจะไม่เหลือนะเนี่ยฮะใช่ไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไรสู้สู้สู้ไหมอัลฟาฮะ อย่างเงี้ยใช่ไหม เดี๋ยว ใช่ไหมใช่ป่ะครับใช่ป่ะครับใช่ป่ะครับ เออ แล้วยังไงอีกนะแล้วยังไงอีกนะ แล้วยังไงอีกนะ เฮ้ย แล้วไงอีกนะครับ แล้วไงนะ ฮะมึงพูดดิอะเมื่อเช้าเล่นลิ้นนะเดี๋ยวนี้เล่นลิ้นนะ แลบลิ้นออกมาเพลบเพลบเพลบเลยเอ๊ะ หึ เริ่มเล่นน้ำลายเริ่มเล่นลิ้นนะเราอะฮะ ยังไงเนี่ยฮะ อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยฮะ สามเดือนกับอีกกี่วันเดี๋ยวไปนั่งนับก่อน เอ๊ะวันนี้ที่เท่าไหร่วะ สิบหก สามเดือนกับอีกสิบสองวันอะไรหนูจะบินเหรอหนูจะบินเหรอหนูจะบินเหรอ หนูจะบินเหรอเป็นหมีแพนด้าวันนี้ฮะ นี่ใส่ชุดหมีแพนด้า อ่า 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 เรียงไงนะ เออ เออโอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะ ขนาดนั้นเลยเหรอครับ ขนาดนั้นเลยเหรอครับ จริงๆเหรออ่านฟังพูดจริงปะเนี่ย โอ้ ฮะ อ่า อ่า อะไรเนี่ยชูมือจะบินเหรอลูกจะบินเหรอลูกฮะ จะนั่งรถเข็นกันดิชวนนั่งรถเข็นกันสิ เนี่ยนี่ชอบนั่งรถเข็นนะ ใช่ไหมมันสบายดีนะป๊าปีกับมัมมี่ก็สบายเดี๋ยวสั่งรถเข็นคันหนึ่งนะเอาไว้ตั้งข้างบนนะ เนี่ยไปเข็นหนูข้างบน นะ ป๊าปีกับมัมมี่อุ้มหนูไม่ไหวแล้วตอนนี้หนูหนักเท่าไหร่รู้ไหม เจ็ดจุดเจ็ดกิโล หนูรู้ไหมว่าหนูหนักเจ็ดจุดเจ็ดกิโลแล้วตอนนี้ หืม ทำไมหนักอย่างนี้อะฮะ พี่ยังไม่อุ้มไม่ไหวนะเนี่ย ฮะ อุ้มแบบเดียวก็ปวดหลังแล้วเนี่ย เออเออเออแต่ดีนะหนูชอบนั่งรถเข็นนะแล้วก็นั่งรถเข็นเอา เออ ฮะ อะไรนะอะไรนะ อะไรนะ หึ ยังไงยังไง ยังไงยังไง ฮะยังไงยังไง ยังไงยังไง เล่าให้ฟังหน่อยสิ ฮะ หิวนมยังเนี่ยฮะ ใกล้เวลาแล้วนี่ ใกล้เวลากินนมอีกแล้ว หืม เดี๋ยวนี้ก็เริ่มกินน้อยลงนะ หืม ใช่ไหมเริ่มกินน้อยลงไหมเออกินน้อยลงไหมน้ำหนักขึ้นวะเอ๊ยยังไงเนี่ยหรือจริงๆเท่าเดิม <laughs> ฮะเริ่มงงไปหมดแล้วเนี่ย หืม เออ หนูมีอะไรแล้วอีกไหม หนูมีอะไรจะเล่าอีกไหม มีไหม หมดแล้วไหม ฮะ ฮะเมื่อคืนเนี่ยบอกจะดูบอลเป็นเพื่อนกันไง อ๋อ ก็ดูเลย อ๋อ ให้หลับฝันเอานะ ได้ใช่ ใช่ไหม แต่หลับฝันเอาก็ได้นะ ใช่ไหมครับ เออ เออ เหมือนอันฟ้าดูพี่ ยูทูบ เขานอนเฝ้าหนูอยู่ตรงนู้น พี่ ยูทูบ เขายังไม่ให้หนูยอมเข้ายังไม่ยอมให้หนูเข้าฝูงเลยอ่ะ ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวโตอีกหน่อยเราค่อยเล่นกันนะ พี่คิวก็อยู่ข้างล่างนี่แหละเขาเฝ้าหนูอยู่เหมือนกัน อะไรอะ อะไรเหรอ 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 อ่า ขนาดเลยเหรอ อ่ะ อะไร จะชวนไปขับรถอีกแล้วเหรอไม่ทำไมหนูชอบนั่งรถอ่ะฮะ ชอบไปล้อหมุนน่ะล้อหมุนแล้วเงียบเลย อืม เออ นี่รู้ไหม กระเช้า กระเช้าคาซีทหนูอ่ะ มันเริ่มแน่นว่ะ นะ ท่าทางจะไปไม่ถึงขวบครึ่งแล้วแหละ นะ ที่เขาบอกว่าใช้ถึงขวบครึ่งเนี่ยปีว่า เผลอสี่เดือนก็ <laughs> ไม่ต้องนั่งกระเช้าซีทแล้วต่อไปนั่งคาร์ซีทเดี๋ยวไปหาซื้อใหม่ให้ละ นะ ต้องนั่งเป็นคาร์ซีทเอาแล้วแหละนะ เห็นไหม โอเคไหม โอเคป่ะ เออโอ้แต่ของใช้แป๊บเดียวงานฟ้า นะใช้แค่สองสามครั้งเอง นะ อะไรนะ โอ้โหอ๋อให้ป๊าปี้เอามารีวิวให้เพื่อนๆดูเหรอ ใช่ไหมเออเออมารีวิวให้เพื่อนๆดูดีกว่านะว่ามันใช้ดียังไงเนอะ ใช่ไหมหนูชอบด้วยนะขึ้นกระเช้าซีทนั่งปุ๊บหนูหลับเลยล้อล้อหมุนปุ๊บหนูหลับกลับเลย ใช่ไหม ใช่ไหมปลอดภัยด้วยนะ ใช่ไหมครับหนูชอบความปลอดภัยแบบบี้ก็จะให้หนูปลอดภัยมัมมี่ก็ชอบให้หนูปลอดภัยทุกคนปลอดภัยนะเหมือนขึ้นรถก็ต้องใส่เบลต์ใช่ไหมครับ เออ ดีมากลูก นะ ยังไง มีอะไรจะเล่าอีกไหมเนี่ย หืม พอยัง พอเนาะ โอเคนะ โอเคนะ โอเคปะ โอเคนะ โอเคไหมเนี่ย พอแล้วเนาะ เดี๋ยวพี่มามีจะเตรียมกินข้าวนะนะ แก็บเข้ามาส่งละส้มตำวันนี้นะ เดี๋ยวต้องฆ่าเชื้อให้เกลี้ยงเลยนะ อืม <laughs> นมของหนูก็มาแล้ว สั่งมาให้เรียบร้อยแล้ว เออมันมีคนถามด้วยว่าหนูกินนมอะไรด้วย นะ กินนมผงไงนมผงกับนมหม่ามี้ นะ นมผงก็เดี๋ยวเดี๋ยวเออเออเอาเดี๋ยวค่อยเอามารีวิวอีกทีแล้วดีไหม นะ <laughs> อร่อยป่ะที่กินอ่ะไอ้ ที่หนูกินอร่อยไหม อร่อยป่ะ อืมอ่ามองพี่ทีแล้วนะ เออ อ่ะ พอแล้วเนาะแค่นี้นะ แค่นี้นะว่าสวัสดีพี่นะสวัสดีนะครับผมเออสวัสดี